เปลวไฟในหิมาลัยเกิดอะไรขึ้นทำไมม็อบ Gen Z ลุกฮือถึงขั้นเผาประเทศนะฮะนะครับกันยายนครับโลกทั้งโลกต้องจับตามองเมื่อเปลวเพลิงโหมลุกกลางกรุงกาฐมาณฑุนะครับเมืองหลวงของประเทศเนปาลนะฮะอาอาคารรัฐสภาบ้านพักนักการเมืองระดับสูงถูกเผาวอดไปต่อหน้าต่อตาครับเหตุการณ์นี้คือความปะทุนะครับของความโกรธแค้นที่สั่งสมมายาวนานโดยมีคนรุ่นใหม่เป็นแรงขับเคลื่อนหลักนะครับถึงขั้นทำให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องลาออกกองทัพเข้ามาควบคุมสถานการณ์แล้วก็ประเทศเข้าสู่ความปั่นป่วนครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีนั่นเอง
คำถามก็คือเกิดอะไรขึ้นนะครับกับเนปาลนะฮะหรือว่าดินแดนแห่งหิมาลัยที่เคยสงบงามนะครับแล้วทำไม Gen Z ของเนปาลเนี่ยนะครับถึงพร้อมใจกันลุกฮือนะฮะจนประเทศเนี่ยลุกเป็นไฟนะครับเราขออนุญาตพาย้อนไปดู background ของของเนปาลนิดนึงแล้วกันนะครับว่ารากเหง้านะฮะการปกครองแล้วก็ชนวนที่จุดไฟนะครับแล้วก็ข้อเรียกร้องที่อาจจะเปลี่ยนแปลงประเทศไปตลอดกาลเนี่ยนะครับว่า background ของเขาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก่อนปี สองพันแปด คือเนปาลเนี่ยเขาจะปกครองด้วยระบอบกษัตริย์มาอย่างยาวนานนะนะฮะแล้วก็ความยากจนการคอร์รัปชันความเหลื่อมล้ำเนี่ยไม่เคยถูกแก้ไขเลยนะฮะ
ครับ สะสมมานาน
สะสมมานานซึ่งความหวังครั้งใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับเมื่อประเทศเนี่ยถูกเปลี่ยนสู่ระบอบประชาธิปไตยเหมือนบ้านเราเลยนะฮะเป็นประชาธิปไตยแบบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วก็ความหวังเนี่ยก็สลายไปนะครับเพราะว่าเอ่อเกิดโศกนาฏกรรมสังหารหมู่นะครับพระราชวงศ์นะฮะในปี
ครับ อืม
สองพันหนึ่ง ที่เป็นข่าวใหญ่โตในตอนนั้นนะครับแล้วก็หลังจากมีการสังหารหมู่ราชวงศ์เนี่ยก็มีการพยายามรวมอำนาจของกษัตริย์นะครับในปี สองพันห้า อีกทีหนึ่ง
ครับ
ที่นำไปสู่การลุกฮือใหญ่นะครับในปี สองพันหก
หลังปี สองพันแปด นะครับเนปาลเนี่ยประกาศสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเนี่ยฝากความหวังกับระบบใหม่นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความล้มเหลวรัฐบาลผสมเนี่ยอ่อนแอครับนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนหน้าอ่าเปลี่ยนหน้ากันเนี่ยมากกว่าสิบคนภายในสิบเจ็ดปี
อืม
อำนาจการเมืองเนี่ยยังคงอยู่ในมือของคนกลุ่มเดิมนะครับปัญหาที่เคยมีเนี่ยไม่ถูกแก้ไขครับและแถมยังหนักขึ้นเรื่อยๆด้วยในเรื่องของการคอร์รัปชันเรื้อรังครับนี่เป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้ประชาชนลุกขึ้นมาประท้วงในครั้งนี้นะครับงบประมาณรั่วไหลการฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
อืม
เศรษฐกิจไม่โตครับเนปาลยังคงติดอันดับประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียว่างงานอ่าว่างงานครับในกลุ่มเยาวชนสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาจบใหม่ไม่มีงานทำความเหลื่อมล้ำชัดเจนครับคนรวยกระจุกตัวในกลุ่มอภิสิทธิชนเนี่ยขณะที่คนส่วนใหญ่ยังต้องดิ้นรนต่อไปนะฮะ
อืม คือเสียงของแต่ละเจนเนี่ยคือเจ็บปวดไม่เหมือนกันแต่ว่าร่วมทุกข์เดียวกันมาอย่างยาวนานนะครับอย่าง Gen X เนี่ยนะครับก็คือในปีคศหนึ่งเก้าหกห้าถึงหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ย Gen X เขาบอกว่า เคยมีความหวังในระบอบประชาธิปไตยนะ แต่ก็ต้องผิดหวังซ้ำซาก มองเห็นลูกหลานในอนาคตนะครับ ต่อมา Gen Y หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
อืม
ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก
เขาว่าไงฮะ
อันนี้เขาก็บอกว่าเติบโตมากับความหวังของสาธารณรัฐนะฮะ แต่สุดท้ายก็ต้องไปทำงานต่างประเทศกัน
โอ้ ไปหารายได้
แล้วรายได้ส่วนใหญ่นะครับ ที่ได้จากแรงงานเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในสามของ จี ดี พี ของประเทศเลยนะ
เออ นะครับ
อืม
สุดท้าย Gen Z ฮะ
Gen Z ที่เป็นประเด็นกันอยู่นะครับในโปคิดเนี่ยนะฮะก็คือ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง
อืม
นะ Gen Z เขาบอกว่าไม่เคยเห็นอนาคตที่สดใสเลย เติบโตมากับการคอร์รัปชันแล้วก็วัฒนธรรมอภิสิทธิ์ชน โดยเฉพาะ Nepo Kid นะครับลูกหลานของนักการเมืองที่ใช้ชีวิตหรูหรา ขับรถสปอร์ต ใช้ของแบรนด์เนมไปเที่ยวในที่หรูๆนะฮะ
ครับผม
ซึ่งมันแบบขัดกับความเป็นจริงอันโหดร้ายของประชาชนส่วนใหญ่ที่เขาแบบ
แบ่งชนชั้นชัดเจน
จนมากๆสุด
คนจนก็จนสุดๆอยู่บ้านดินกินกันแบบหากินกันแบบว่า โอ้โหลำบากยากแค้น
ๆใช่ครับ
คนรวยก็รวยสุดสุดโต่งเลย
อืม
ลูกหลานนักการเมืองใช้ชีวิตหรูหราใช้กระเป๋าแบรนด์เนมไปกินดินเนอร์ fine dining โอ้โห
ครับ
แล้วก็ลงโซเชียลเปรียบเทียบกันทำให้ประชาชนชาวเนปาลรู้สึกว่าทำไมสังคมมันเหลื่อมล้ำขนาดนี้
ย้อนกลับไปก็คือ สาม เหตุผลหลักๆ นั่นแหละ ก็คือเศรษฐกิจไม่โต
ครับผม
คอร์รัปชัน
ฮะ
นะฮะ แล้วก็ความเหลื่อมล้ำนะครับ